สวัสดีครับร้าน GT Costume นะครับวันนี้เราพามาชมครับ การแต่งไฟนะครับลงบนรถ Subaru XV นะครับ ด้วยโปรเจคเตอร์นะ4นิ้วครับ clear lens นะครับ ตรงนี้จะมี option พิเศษนะครับที่สามารถที่จะเลี้ยวได้นะครับ ครับลูกแก้วจะสามารถเลี้ยวได้นะครับและไฟ Xenon สามารถทะลุออกจาก วงแหวนได้ 100% นะครับ เราลองมาดูลำแสง Xenon กันก่อนนะครับ นี่นะครับเชนออกมาได้เป็นลำเลยนะครับ สว่างสุดขั้วครับ ด้วยเลนส์4นิ้วครับเป็นเลนส์ตัวนี้นะครับ ออกแบบมาจากรถ Porsche Panamera นะครับ สวยงามสุดๆนะฮะ หากลูกค้าท่านใดนะสนใจนะครับที่จะแต่งไฟแบบนี้ครับสามารถติดต่อที่เบอร์ 095-6699-668 096-550-5504 นะฮะ หรือ LINE ID นะครับ GT Costume ครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ